คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับผมเข้าสู่channel พี่หมียิงปลากันด้วยนะครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เราได้มา 1,546 บาทนะครับผมหรือกำไร 600นะในเว็บไซต์ LSM99 ในค่าย Space Gaming กับเกม Fishing God กันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เป็นยังไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะมา ถึงแมงกะพรุนอุ้ยแมงกะพรุนมาถึงติดเลยว่ะ เอาดี หมาอยู่ครับผมโอเคธรรมดาที่ไหนอะ นั่นแหละอุ้ย175ไม่แย่เท่าไหร่ครับผมเพราะว่าวันนี้เรามาเพราะว่ามันมาเร็วนะ ไปเอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง โอเครอบนี้ขอหน่อยเอ้ยได้อยู่ เอาว่าติดตัวใหญ่ด้วยผม ได้มาอุ้ย450โอเคครับตอนนี้ขึ้น 2,000 แล้วนะผมแต่มันยังไม่พอสำหรับผมนะ มาวันนี้เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย1,000เอาแตก 3,000 เฉยเลยว่ะทุกคน เฮ้ยสุดถือว่าสุดอยู่ในคลิปนี้โอเคเดี๋ยวผมขอยิงเล่น200ที่เหลือนี่เลยแล้วกันนะครับผมไม่แน่เราอาจจะได้เพิ่มก็ได้นะครับต้องลองดูนะครับผม เหลือ200ครับมา เหลือเท่าไหร่อีก110 บาทนะครับ เอ้ยหมาอยู่ผม200โอเค ดี จะหมดแล้วว่ะ อุ้ยมีคนยิงมังกรแตกด้วยครับผมโอเคเป็นคนเดิมนะอุ้ย โอ้เมื่อกี้เกือบหมดก็ผมโอเคอย่างน้อยก็ได้คืนมาผม 3,000 บาทอุ้ยได้เป็นปืนฟรีมาเหรอ เฮ้ยโอเคอยู่ครับผมมา โอเค60 นัดนี้ครับผมพอเลยนะหลังจากจบปืนฟรีอันนี้นะครับ ไปเอ้ยมาอยู่เอาว่าผมเพิ่มมาอีก430ครับผมตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดเอ้ยดูก่อนโอเค50โอเคลองดูครับผม มา โอเคก็น่าจะได้เท่านี้แล้วผมก็ได้มา 3,400 บาทนะครับผมเพิ่มมาจากรอบที่แล้วตั้ง 1,000เลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะวันนี้มาเร็วนะครับผมก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับงั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ผมถือว่าผมโอเคกับกำไรเท่านี้แล้ว ก็โอเคเป็นไงบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ